สวัสดีค่ะขาออกจากป่าบ้านคนาเด้อค่ะพ้อของดีผักบุ้งขาวผักบุ้งแดง กำลังถือฝน งามๆเก็บเอา ก่อนไปแจวไปผัด นี่ จากธรรมชาติ บาวิดกะสิเก็บขี้เหล็กสะเจยกะสิเก็บผักบุ้ง ยอดงามๆเลยบึกทีละสวยรวยอยู่ปล่อยผ่านไม่ได้ค่ะ บริโภคดีซะเหลือเกิน นี่ อ้าย จะสิเก็บผักบุ้งนะโอ้นั่นเก็บขี้เหล็กนะ
ครับ
โอ้
เพื่อตั้งกล้องที่ล่ะ
อุ้ย อุ้ยเหลือใจผุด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 เต็มเลยผุด ผุด
ผักขี้เหล็กแหม
เฮ้ย เมนถ้าผุดงาม มึงที่ล่ะสวยรวยเลย บ่ท่านมีน้ำบ่ท่านมีไข่ปิ้งอย่างสีนะปลอดภัย โอ้ย เห็นแล้วก็ ลวกแจ่วสมบักหุ่งลวกแจ่วข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกเนาะ เดี๋ยวเราเมนู อยากดิ งาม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 หลาย จะอยากเมนูหยังอ้าย
กินกับตำบักหุ่งครับ
เออเนาะ
กับลวกใส่มาม่าไหม
โอ้ย
คืออยากกินมาม่าที่บอก ว่าแล้วก็ได้ โดนเติบแล้วดิบ่ได้กิน
บ่กินสมืออยู่ มาม่าของทอดไข่
ก็มีติ ดอยู่เฮือนอยู่แต่บ่ได้ต้มจักเทื่อ มีแต่มัก 3-4 รส
เก็บไปนำก็อ่านกินไปนำ
กินกับตำบักหุ่งแหล้วนี่ เก็บเห็ดเมื่อยๆ กินกับตำบักหุ่งเผ็ดๆ
ขอบคุณก็ยังว่าลวกกันแล้วก็ใส่ ซอยใส่ไอ้ ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้า
น่ะ
เออ จ้า
เออ
เฮ้ยของแซ่บ ไม่ใส่แต่มาม่ามาม่า รวยรวย เห็นผักกระสีกน้ำก็
แม่นมาแต่ละเทื่อเฮาก็จะไว้เสียเที่ยวพี่น้อง ตามคอนเซปต์ล่ะแนวใดกินได้เอามันหมด ของจากธรรมชาติครับ นี่ ถ้าพี่น้องเฮาอยู่ต่างประเทศ ห้วยเห็นอยู่ข้างทางเพิ่นก็จอดเก็บเลยเด้
โอ้ผักกระเสก
แนวมันแซ่บ
ผักกระเสกไอ้นั่นไหม เพิ่นเก็บแหมอยู่เยอรมันก็มีได้บ่แม่ อยู่ ฮาวายหลาย เพราะว่าฮาวายคล้ายๆบ้านเฮา มีทุกอย่าง
เก็บสั่นแท้
ว้ายหญ้าได้ก็ไปตัดออกคือเก่า
เพื่อแก่
ว้ายบ่แก่ดอก ไม่ใช่โดย
ก็สิอยากไล่เสียงรถจักหน่อยล่ะพี่น้องเพราะว่าอยู่ข้างทาง
ไม่ใช่โดยเบิ่งคลิปงานนี้ได้นี่
เส้นทางระหว่างอำเภอศรีขอรภูมิไปอำเภอศรีนรงค์ จังหวัดสุรินทร์
หาผักบุ้งเด้อเพิ่นน่ะ นี่ค่ะ ต้มเจียว กับข้าว ผักบุ้งนี่ก็เป็นยาระบายคือกัน
บ่ว่าแล้ว มันแท้สตอ
ไม่อยากผากหรอกกันว่าจะต่อเครื่องระบายถึง หอมผึ่งผึ่ง
เฮ้ยบ่ว่าแต่หอมแล้ว เม็ดเดียวเห็นผลแล้ว แต่ว่าเรื่องแซ่บๆหมดอยู่หั่นสตอข้าวเด้พี่น้อง เพิ่นจังบ่ขม
คนมากกับมากไหนคนกินบ่
แต่หั่นสตอป่าที่หึ่นๆอีหลีน่ะดองครับ แซ่บ
เคยกินบ่สตอดอก
กินบ่เคยกินจั่งใดเคยกินฮอดลูกเนียง ลูกเนียงน่ะหึ่นแฮง
ผู้ใดที่มาของฉุนนี่อันนี้อยู่กินได้ เบิ่งสิล่ะ
อ่อนครับ
เบิ่ง อ
บ่หยาบเลยเด้นี่
ีพอ
อ่อนๆเลย เอาเฮ้ย
หยัง
หันจังเจ้าของนาเพิ่นมาพ้อแล้วเพิ่นว่าเพิ่นหว่านปุ๋ยว่างหั่นน่ะว้ายข่อยหว่านปุ๋ยว่างหั่นข่อยสิเก็บไปขายมื้ออื่นเช้าเพิ่นเฮาอยู่วางได้ล่ะ
เอาขอเก็บให้กันซะนะ <laughs>
น่ะ
บ่ดอกบ่มีส่วนมากในข้างทางบ่มีการขี้ทีบ่มีการอันนี้ เต็มอยู่
ก็เว้าหยอกเว้าหัวไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องบ่มีผู้ใดหวงดอกเจ้าของนาเพิ่นก็บ่นั่น
บ่แม่น มันลักษณะหว่านปุ๋ยบ่แม่นจังซี่
แม่น ลักษณะการปลูกผักบุ้งขายบ่เป็นจั่งซี้ครับอันนี้ เพิ่นบ่แพงดอกเก็บออกหั้งดี เอ้า
เก็บงามคือเจ้าของ
ว้ายธรรมดาติ
งามจัง
งามแล้วเนาะพี่
ตกปุ๋ยหนึ่งล่ะ
นี่แหม
ดอกขาวๆบัว
นี่ เป็นเส้นคือเส้นข้าวปุ้นนี่
เก็บแล้ว พูดไปทางพูดมัน
นี่อันนี้ยอดหนึ่งเสียดายเห็นแล้ว เลือกเอาผักบุ้งขาวนำแหน่หลายๆ
เบิ่งสิล่ะ เรื่อง
ป๊าด
ได้เกลือหมูบ่โอ้ยก็ยังว่า
กินหมดนี่ขี้สิบ่เขียวพุ่นติ
บ่ จังซี่
ป๊าดโธ่เป็นแม
ดีท็อกร่างกายแล้วก็
งบง
แซ่บแห้ง มักแห้งผักบุ้งธรรมชาตินี่
พี่
ฮะไหน
เนี่ยเหยียบ
ผักบุ้งขาวเนาะ
เฮ้ย อันใดเด็ดแล้วก็บ่อยากเซาดอกพี่น้อง ยังไปใส่กับพ่อแต่ยอดเพิ่นยืดไหมยอดอ่อนๆไหม
สะอ่อน
แม่น
ปล่อยผ่านไม่ได้เลย
คือมันเป็นหางเด็ดหางมวนไหม พุ่นเห็นว่าน้ำริมคันแท้ไหม ที่เพิ่นยืดขึ้นไปเห็นไหม เอ้ย นั่นนี่สองยอดนั่นสามยอด
อันนี้เลี้ยวเขาไปเห็นคนเขาก็เอาคลิปไปขายส่งให้
แม่น แม่น ถ้ามีน้ำยอดเพิ่นสิใหญ่กว่านี้ครับ
ส่งให้ร้านสมบุกฮู คำละ10 บาท
พี่ไหม นี่ไหม มันอ่อนเลยดินี่ แต่ว่าอุ้มนี่อุ้มผักบุ้งแดงหลาย
เดี๋ยวยา ไปเร็ว พักแล้ว
แม่นบ่ล่ะเฮ้ย
พ่อ
พี่ยังอีกอยู่ดิพี่
พอแล้วอันนั้นเก็บแล้วพ่อ
นะ
เก็บแอวแล้วอุ้ยเบิ่งติล่ะอีพ่อ อุ้ย
ยังก็บ่ทันได้เอากระสอบแล้วมาถ่ายมันมาใส่เอา
อู้ไป
เล่
งามๆอุ้ย ไปละค่ะสวัสดีค่ะ
ไปพี่น้องเขาเงื่อนครับอันนี้สวัสดีครับ